ในเย็นวันนี้ร่วมพูดคุยกับดร.ณัฐพล รังสิตพล อธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
สวัสดีค่ะท่านอธิบดีคะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านอธิบดีคะอย่างแรกเลยนะอยากจะทราบเลยค่ะว่ากรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือว่าดีพร้อมเนี่ยค่ะขณะนี้เนี่ยมีภาพรวมแล้วก็แนวทางการส่งเสริมสตาร์ทอัพไทยยังไงบ้างคะ
ครับ
ครับก็เรียนว่าสตาร์ทอัพเนี่ยทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมทางดีพร้อมนะครับได้มี โครงการมาตรการส่งเสริมมาเป็นแนวคิดที่เราทำมาตั้งถึง7ปีแล้วนะครับ
ครับ
ก็เริ่มต้นจากในอดีตเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการให้ funding กับผู้ที่มี แนวโน้มดีมี potential ดีนะครับก็ funding ต่างๆก็มาจากหลายแหล่งแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของ ทางเราใช้คำว่า Big Brother นะครับจะเป็นธุรกิจขนาดใหญ่
ค่ะ
ที่สนใจในเรื่องของธุรกิจสตาร์ทอัพแล้วก็มีใจที่จะช่วยสังคมซึ่งก็คือตัวเดลต้าเองนะครับก็จะเป็นหนึ่งในนั้น ปัจจุบันเนี่ยเรามี กลไกที่เข้ามาช่วยสตาร์ทอัพเนี่ยประมาณ4กลไก กลไกแรกอย่างที่เรียนไปคือเรื่องของ ดีพร้อม Delta Angel Fund เนี่ยก็จะเป็นกลไกสำหรับสตาร์ทอัพในระยะเริ่มต้น
ครับ
เราจะมีเรื่องของ Startup Connect ซึ่งเป็นสตาร์ทอัพในระดับโตขึ้นมาหน่อยเป็นระดับกลางซึ่งชื่อก็บอกนะครับ
อืม
Startup Connect ก็คือต้อง Connect เขากับใครสักคนหนึ่งกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งสักเรื่องหนึ่ง
อืม
ก็จะ
ครับ
ค่ะ
มีทั้งเรื่อง funding ในแง่ของการลงทุนจริงๆไม่ใช่ seed fund แบบสมัยที่เป็น Angel Fund เป็นการลงทุนจริงๆที่มีคนมาลงทุนด้วยจริงๆกับการเชื่อมโยงนะครับ Connect ไปในเรื่องของธุรกิจเป็นการแก้โจทย์ธุรกิจทำธุรกิจขึ้นมาใหม่ ที่ไปตอบโจทย์ให้กับผู้ประกอบการรายอื่นรายใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็นรายใหญ่นะครับในการตอบโจทย์ตรงนั้นซึ่งก็จะเป็นสิ่งที่เราดำเนินการมาเป็นปีที่3อันนี้เป็นปีที่3เราก็จะมีเรื่องของ
อืม
ดีพร้อม Capital Market ซึ่งจะเป็นการช่วยเรียกว่าเป็นกลไก Pre-IPO ของบริษัทที่เป็นสตาร์ทอัพก็จะต้องโตขึ้นมาอีกในระดับหนึ่ง
ครับ
ที่จะหา fund ในลักษณะของตลาดหุ้นแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะที่3ก็คือ
อืม
ดีพร้อม Capital Market ส่วนตัวสุดท้ายคือ ดีพร้อม Hero ซึ่ง ดีพร้อม Hero นี่จะเป็นสตาร์ทอัพในอีกรูปแบบหนึ่งที่ไม่ได้เน้นเรื่องของ Deep Technology มากนักแต่จะออกไปในแง่ของการช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือชุมชนครับก็จะเป็นสตาร์ทอัพในอีกรูปแบบหนึ่งก็จะมีตอนนี้กลไกของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมก็จะมีทั้งหมด4กลไกสำหรับการช่วยเหลือสตาร์ทอัพครับ
ครับ
อืมค่ะ
ทีนี้การดำเนินงานของโครงการ Angel Fund เนี่ยนะครับมีการดำเนินการกำหนดกรอบเวลาเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็โดยปกติก็จะเป็นดำเนินการครั้งต่อโครงการนะครับจะเป็นโครงการหนึ่งก็ประมาณสักในรอบปีเดียวนะครับแต่ว่าเราดำเนินการมาแล้ว7ปีแต่ว่าในแต่ละปีเองเนี่ยก็จะเป็นโครงการที่เราผมขออนุญาตเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเดิมเนี่ยเราก็
ครับ
เปิดกว้างว่าจะเป็นธุรกิจใดก็ได้ที่เข้ามา ขอในแง่ของการ pitching นะครับที่จะหา
ค่ะ
ครับ
seed fund ในเรื่องของเริ่มต้น ในระยะหลังๆเนี่ยเราพบว่าการทำแบบนั้นมันก็ดีในแง่ของการเปิดกว้างแต่ว่าการไปต่อมันยากขึ้น
อืม
อืมค่ะ
เราก็จึง มีกรอบให้กับทางผู้ที่มาช่วยเราคือบริษัทที่มาเป็นคนให้ทุนนะครับว่าอาจจะช่วยวางกรอบสักนิดนึงว่าท่านคิดว่าธุรกิจแบบไหนที่ ไปต่อได้ดีแล้วท่านคิดว่าจะช่วยเขาไปต่อได้ด้วยอย่างของเดลต้าเองก็จะมีเรื่องธุรกิจที่ไปเชื่อมโยงกับธุรกิจที่ออกไปในทางอิเล็กทรอนิกส์ทาง AI ทางซอฟต์แวร์ทางอะไรแบบนี้ประมาณหนึ่ง
อืม
อืม
ค่ะ
ซึ่งเมื่อสตาร์ทอัพเนี่ยสามารถตั้งตัวได้เนี่ยมันมีแนวโน้มที่ดีที่เขาจะไปสามารถร่วมงานกับทาง
ครับ
ธุรกิจที่ทางผู้ให้ทุนเนี่ยมีความชำนาญก็จะเป็นจุดที่เราทำเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นการคัดเลือกนะครับส่วนใหญ่จะเป็นการคัดเลือกคนที่มี potential
อืม
แต่ว่าหลังจากคัดเลือกผู้ potential ที่ถูกในสาขาถูกต้องในสาขาและมีโอกาสไปต่อเนี่ย จุดใหญ่ใจความที่เราเห็นในเวลาที่เราทำ Angel Fund มาหลายปีเนี่ยพบว่าผู้ประกอบการสตาร์ทอัพของไทยเนี่ยจะอ่อนในเรื่องของความเป็นผู้ประกอบการฟังดูแปลกแต่ว่ามันเป็นแบบนั้นคือเขาจะเก่งเรื่องการทำนวัตกรรม
ค่ะ
จะเก่งมากเลยในเรื่องนวัตกรรมเราสร้างคนมาแบบนั้นแต่ว่าพอไปถึงเรื่องของการเป็นการประกอบการในเชิงธุรกิจในเชิงที่ฝรั่งเขาเรียกว่า entrepreneur เนี่ยหรือ entrepreneurial mindset คือมุมมองแบบนักธุรกิจการตั้งการเป็นเจ้าของกิจการนี่ยังมีอยู่น้อยเพราะ
ค่ะ
อืมครับ
ฉะนั้นสิ่งที่ เดลต้าดีพร้อม Angel Fund เข้าไปช่วยนี่ก็คือช่วยในการทำให้เขามีมุมมิติแบบนี้ที่แข็งแรงขึ้นทั้งในแง่การบริหารธุรกิจเองแล้วก็ในแง่ของการที่จะดึงดูดนักลงทุนให้มาสนใจกับกิจการของเขาซึ่งก็จะมีเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเรื่องที่2เรื่องที่3ก็จะเป็นเรื่องที่ดูเรื่องของการตอบโจทย์ซึ่งหลายๆครั้งนี่บางทีเรามี นวัตกรรมที่ดีแต่ว่าลืมนึกไปว่าในแง่ของตลาดกับการเข้าไปตอบโจทย์ให้กับ ลูกค้าเนี่ยหรือนักลงทุนเนี่ยลูกค้าเนี่ยมันคืออะไรซึ่งก็อันนี้ก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งที่เราช่วยให้การแนะนำนะครับผ่านทางเรื่องของ Delta ดีพร้อม Angel Fund ซึ่งก็จะเป็นกลไกสำหรับผู้ดำเนินการเริ่มต้นครับก็ในปีนี้เองก็มีคนสมัครเข้ามาประมาณ 130ทีม
อืม อาค่ะ
อืม
130 บาทฮะซึ่งก็คัดเลือกคนที่มีแนวโน้มประมาณหนึ่งที่น่าจะไปต่อได้เนี่ย
ครับ อืม
ในชั้นนี้นะครับในชั้นแรกเนี่ยประมาณ45ทีมส่วนหนึ่งก็เพราะว่า ความช่วยเหลือก็มีจำกัดด้วยกับต่างๆนานานะครับแต่ว่าก็45ทีมเนี่ยเราก็เชื่อว่าไปต่อได้ครับ
ค่ะเอ๊ะอย่างนี้ค่ะท่านอธิบดีจะสามารถลงรายละเอียดหน่อยได้ไหมคะว่าสำหรับปีงบประมาณ 2565 นี้ค่ะ ทางกรมเนี่ยมีการมุ่งเน้นอะไรเป็นพิเศษไหมคะสำหรับโครงการ Angel Fund
ครับเรื่องของ Angel Fund เราจะเน้นเรื่องBCG นะครับปีนี้ก็จะเป็น ธีมของท่านนายกรัฐมนตรีก็จะเป็นเรื่องของ BCG เป็นหลักเลย
อืม ครับ
ก็ BCG ก็เรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเกษตรประมาณหนึ่งครับ
ค่ะ
เรื่องของการใช้วัสดุทดแทนซึ่งก็พยายามจะให้อยู่ใน scheme ที่มักจะสอดคล้องกับเรื่องของเกษตรประมาณหนึ่งเรื่องของพลาสติกประมาณหนึ่งพลาสติกชีวภาพประมาณหนึ่งด้วยนะครับก็จะมีเรื่องของการใช้วัสดุที่วนเวียนอยู่ในระบบเศรษฐกิจได้นานแล้วก็เรื่องที่เป็นเกี่ยวกับ
อืม
Green Industry หรืออุตสาหกรรมสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นทั้งเรื่องการประหยัดพลังงานลดการใช้ resource การบริหารจัดการ
ค่ะ
ให้มีการผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมน้อยซึ่งในกลไกนี้เองเนี่ยเราก็มีนอกจาก ทางบริษัท Delta Electronics ประเทศไทยซึ่งกรุณามาเป็นพี่เลี้ยงให้กับสตาร์ทอัพมาถึง7ปีแล้วเนี่ยปีนี้ เราก็จะมีทาง SCG เข้ามาช่วยด้วยซึ่งก็จะเป็น
อืม
ผู้ที่ช่วยไกด์ในแง่ของโจทย์ด้วยนะครับว่าในการเดินไปข้างหน้าของสตาร์ทอัพเนี่ยการส่วนหนึ่งอาจจะมีเรื่องของการไปถึงลูกค้าตรงๆแต่อีกส่วนหนึ่งการไปถึงธุรกิจขนาดใหญ่ก็ทำให้
ค่ะ
บริษัทสตาร์ทอัพเนี่ยโตได้เร็วขึ้นและสามารถหาลูกค้าแบบเป็นกอบเป็นกำได้ในระยะเวลาไม่นาน ซึ่งก็ในปี
ค่ะ
มันก็จะเป็นคล้ายๆกับปีที่แล้วที่เราทำดำเนินการมีทางสามารถคอร์ปอเรชั่นเข้ามาช่วยด้วยนะครับแล้วก็ผู้ที่เข้า
อืมครับ
มาร่วมมือกับเราเนี่ยหลังจาก Startup Connect เนี่ยอาจจะต้องเชื่อมโยงกันไปนิดนึงจะได้เห็นภาพนะครับ
ครับ
เราจะหลังจาก Angel Fund เนี่ยเราจะมี Startup Connect ตามหลังเข้ามาซึ่งตัว Startup Connect เองเนี่ยอย่างของปีที่แล้วเราก็สามารถเอาผู้ประกอบการเนี่ยไปจับคู่กับบริษัทขนาดใหญ่ซึ่งเราก็ไปหาลูกค้าที่เป็นธุรกิจ ขึ้นมาได้นะครับก็จะมีการเชื่อม
ค่ะ
อืม
โยงไปอีก2ระดับเลยซึ่งก็ทำให้กลไกของ Angel Fund มันไม่ใช่เพียงแค่ Seed Fund ซึ่งจริงๆพอบางทีพอเป็น Seed Fund เนี่ย แล้วผู้ประกอบการขาดเรื่องของ entrepreneurial mindset อย่างที่เรียนนะครับเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีมุมของการเป็นผู้ประกอบการมากนักเนี่ยบางทีพอได้เงินไปแล้วเหมือนได้รางวัลนะครับแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็เหมือนกับแบบคล้ายๆว่าเอ้ยเราประกวดชนะจบไปซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราตั้งใจให้เป็นการเดินธุรกิจต่อเราก็จึงมีกลไก
อืม
อืม
นอกจากให้สตางค์ไปตอนนี้เรามีเรื่องของ
ครับ
Startup Connect ที่จะทำให้ผู้ประกอบการที่เราเข้าไปช่วยเหลือในแง่ของ Angel Fund มี Seed Fund ไปแล้วเนี่ยสามารถเดินต่อไปได้จริงๆในการจับมือร่วมกับธุรกิจใหญ่ทั้งในแง่ของการที่เขาจะมาลงทุนกับเรากับสตาร์ทอัพนะครับหรือว่า
ค่ะ
มาทำความเชื่อมโยงมีธุรกิจร่วมกันซึ่งผมคิดว่ามันก็ช่วยแก้ pain point ประการหนึ่งของกลไกของรัฐที่ปกติมักมารัฐของไทยมักจะเป็นผู้ลงทุนเองแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของไม่ได้เป็นเชิงธุรกิจมากนักเป็นการให้เปล่าเยอะแต่ว่าในแง่ของการเดินต่อไปเองในแง่ของธุรกิจจริงๆเนี่ยก็ควรจะมีนักลงทุนที่เป็นนักลงทุนจริงๆเข้ามาให้ความสนใจ
ครับ อืม
ซึ่งจากที่เราดำเนินการมาหลายๆปีนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ
ครับ
Startup Connect ซึ่งเริ่มมาได้2ปีเนี่ยเราก็พบว่ากลไกแบบนี้เป็นกลไกที่มีความยั่งยืนครับ
อืมครับ
อืม
เอ๊ะแล้วที่พบมาจากทั้งหมดทุกทีมที่สมัครเข้ามาเนี่ยจุดอ่อนที่ท่านได้พบในเบื้องต้นนี่ส่วนใหญ่สตาร์ทอัพเรามีปัญหาอะไรบ้างครับ
ครับส่วนใหญ่สตาร์ทอัพนะครับถ้าเอาปัญหาที่พบมากที่สุดเลยคือเรื่องของการ
ครับ
ความเป็นธุรกิจ อันนี้เป็นปัญหาซึ่งอาจจะเป็นข้อแปลกนิดนึงในต่างประเทศสตาร์ทอัพเราไม่ค่อยพบข้อนี้ เวลาที่เราไป pitching กับของสตาร์ทอัพในต่างประเทศนะครับ ที่อเมริกาหรือที่ไหนเนี่ยซิลิคอนวัลเลย์สิ่งที่เขาเดินเข้ามาเขาจะมีความเป็น business model ที่ค่อนข้างแข็งแรงในเชิงธุรกิจ แต่สตาร์ทอัพของไทยส่วนใหญ่จะเป็น
อืม
ผู้ที่มีความสร้างสรรค์สูง และเป็นมีความการสร้างนวัตกรรมที่สูง แต่เรื่องของธุรกิจจะอ่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือจุดใหญ่ที่พบในหลายๆหลายๆสตาร์ทอัพมากๆนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่ดีพร้อมเองเนี่ยจึงได้แก้โจทย์นี้ตั้งแต่ในช่วงที่เป็น เดลต้าดีพร้อม Angel Fund ตั้งแต่ early stage พยายามแก้ตัวนี้ก่อน จุดที่ 2 ก็คือเรื่องของการนำนวัตกรรมและความสร้างสรรค์ที่สตาร์ทอัพมีนะครับในสตาร์ทอัพแต่ละรายเนี่ยบางครั้งเนี่ย จะชี้โจทย์ไม่ชัดว่าเขาไปช่วยตอบโจทย์ให้ลูกค้าอย่างไร ซึ่งอันนี้เป็นจุดตัวที่2นะครับที่ทำให้
ครับ
บางทีความน่าสนใจของเทคโนโลยี แต่พอชี้ไม่ตรงจุดว่าเอาไปทำประยุกต์ไปทำเป็นสินค้าอะไรหรือบริการแบบไหนเนี่ยก็ทำให้ความน่าสนใจในเชิงของการลงทุนกับของลูกค้ามันลดลง ครับเรื่องที่3ก็คงจะเป็น พอหมดเรื่องจากเรื่องสาระที่อยู่ข้างในก็คงจะเป็นเรื่องสตังค์ละ เรื่องสตังค์ต่างๆ
ค่ะ
อืม
นะครับที่กลไกในการสนับสนุนเรื่องของเงินเรื่องของสตาร์ทอัพ
ครับ
ecosystem ในประเทศเราก็อาจจะยังไม่ได้แน่นเท่ากับในหลาย ๆ ประเทศที่มีการลงทุนในสตาร์ทอัพที่ค่อนข้างมากนะครับ ก็จะเป็นจุดใหญ่ใจความคงประมาณ 3 เรื่องนี้ครับหลักๆ
ครับ
ค่ะ
ผลการดำเนินงานในปีที่ผ่านมาเป็นยังไงครับผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจไหมครับท่านอธิบดีครับ
ครับก็ เป็นที่น่าพอใจนะครับ เพราะจริงๆเราสามารถได้คือในแง่ของ funding เนี่ยเราก็เดินได้อยู่แล้วนะครับ ก็จะมีบริษัทที่เข้ามาประสบความสำเร็จอย่างปีที่แล้วก็มีคนเข้ามาทั้งหมด250 คนนะครับ 125 ทีมนะครับ ก็ได้รับเงินสนับสนุนไป 25 ทีม ปี จากเดลต้าแล้วก็อีก 25 ทีมจากสามารถ คอร์ปอเรชั่นก็รวมเป็น 50 ทีม อันนี้คือตัวที่เป็น
ค่ะ
ดีพร้อมเดลต้า Angel Fund นะครับ แล้วก็จะมีตัวที่เป็น
ครับ
Startup Connect อย่างที่เรียนว่าก็จะมีเงินลงทุนจริงๆ ก็ 300 กว่าล้าน แล้วก็จะมีตัวที่เป็นการจับคู่ทางธุรกิจจริงๆ
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมี ผลงานออกมาแล้วหลังจากที่ดำเนินการกันอยู่ทำเอกสารทำอะไรกันอยู่พักหนึ่ง ซึ่งทางดีพร้อมเองคงจะอาจจะประสานงาน มาแถลงข่าวเร็วๆนี้มาช่วยชี้แจง
ค่ะ
อืม
เร็วๆนี้นะครับ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับ สตาร์ทอัพคนอื่นๆว่า การพัฒนาแบบนี้การเดินแบบนี้กับหน่วยงานกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ยได้ผลจริงๆอย่างไรนะครับ
ครับ
ก็เป็นจุดที่เราพยายามจะเดิน ส่วนตัวที่จะเป็นปีต่อไปเราก็คาดหวังเรื่องของดีพร้อมฮีโร่ด้วยเหมือนกันว่าน่าจะเป็นกลไกที่ช่วยแกะโจทย์อะไรหลาย ๆ อย่างที่ทำให้คำว่าโรงงานโรงไฟฟ้า โรงแรมหรือโรงอะไรที่ใหญ่ ๆ เนี่ยนะครับ สามารถอยู่ได้กับชุมชนเล็ก
ค่ะ
ๆ อย่างมีความสุขด้วยกลไกที่เป็นกลไกของดีพร้อมฮีโร่ครับ
ค่ะท้ายนี้ค่ะท่านอธิบดีอยากจะฝากอะไรถึงสตาร์ทอัพหน้าใหม่หน้าเก่าบ้างคะ
ครับก็ เรื่องสตาร์ทอัพมันไม่ง่ายนะครับการตั้งธุรกิจใหม่ๆเนี่ยคงไม่ใช่เฉพาะแค่เรื่องสตาร์ทอัพมันไม่ง่ายต้องสู้และต้องกัดฟันกับมันแต่ว่าต้องเรียนว่าเป็นโอกาสที่ดีที่มีคนกระโดดลงมาเป็นอยากเป็นเจ้าของกิจการกันเยอะแล้วก็การพัฒนาไปสู่การเป็นสตาร์ทอัพที่ประสบความสำเร็จเนี่ยอาศัยองค์ประกอบหลายอย่างโดยเฉพาะเรื่องการมี
ค่ะ
entrepreneurial mindset คือการมีมิติมุมมองของแบบเจ้าของกิจการการมองแบบเจ้าของกิจการอยากให้ทุกสตาร์ทอัพมีนะครับแล้วก็อยากให้สู้แล้วก็กลไกของภาครัฐที่เข้ามาช่วยเหลือเนี่ย
อืม
ก็มีอยู่พอสมควรแล้วก็เขาพวกเราดีพร้อมจริงๆก็เข้ามาช่วยจริงๆนะครับแล้วก็ทางผู้ใหญ่ใจดีอย่าง Delta Electronics อย่าง SCG Corporation ในปีนี้เนี่ยก็เข้ามาช่วยจริงๆโอกาสมีไม่บ่อยครั้งที่ ใหญ่ที่เป็น คนรู้จริงและพร้อมจะช่วยมาแบบนี้นะครับก็อยากให้เต็มที่กับการเข้าร่วมโครงการและก็เต็มที่กับสิ่งที่หลายๆคนที่อาจจะยังไม่ได้เข้าร่วมโครงการแต่กำลังตั้งไข่อยู่นะครับก็อยากจะให้ติดตามใน
ค่ะ
Facebook Fanpage ของดีพร้อม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับว่าเรามีโครงการที่เกี่ยวกับสตาร์ทอัพอะไรอย่างไรซึ่งก็เลยไม่ก็เป็นโครงการที่เกี่ยวกับการพัฒนาธุรกิจอย่างไรซึ่งเรามั่นใจว่าในปีนี้นะครับเรื่องของนโยบายดีพร้อมแคร์ซึ่งทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมใส่ใจในทุกสิ่งนะครับ
ครับ
จะช่วยให้ทางท่านผู้ประกอบการทั้งที่เป็น SME วิสาหกิจชุมชนแล้วก็ประชาชนที่อยากจะเป็นผู้ประกอบการนะครับสามารถเดินไปได้และมีชีวิตยุคใหม่ในยุคของ New Normal ครับ
ครับสำหรับเย็นวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่มาร่วมพูดคุยให้รายละเอียดที่เป็นประโยชน์แก่ผู้ประกอบการโดยเฉพาะสตาร์ทอัพนะครับขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
อืมค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
ครับยินดีมากครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ